ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่
สูงชั้น
ที่
ที่
บขส ขอนแก่น เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อน แบบแค่เพื่อน แค่เพื่อน แค่เพื่อน ที่ศูนย์เลย ลงนครโพแอร์นะคะ ของคุณก็นครโพแอร์
อีกไม่นานรถจะออกแล้วนะคะทุกคน รถออกห้าทุ่ม เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอีกทีที่
ศูนย์นครใจแอร์
นะกรุงเทพค่ะอุ้ยตื่นเต้น
ทุกคนคือเราเราไม่ได้ถ่ายมาเราก็เลยจะมาถ่ายรีวิวห้องน้ำให้ทุกคนดู นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีแอร์ค่ะ แล้วก็มี นะคะ ก็ กระจก นี่นะคะ เป็นที่ล้างมือ แล้วก็อันนี้ของผู้ชาย มีทิชชู่ให้ด้วย เป็นแซนด์วิชที่ดูคลีนมากแบบเหมือนมีแต่แบบ ไม่หมายถึงว่า แบบตี แบบนี้แล้วอะ
ขณะนี้เราก็มาถึงที่กรุงเทพมหานครนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็ต้องมารอแท็กซี่เพื่อที่จะขึ้นไปที่หัวลำโพงค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานเราก็มาถึงที่หัวลำโพง ตอนเช้าก็คือคนน้อยมาก แล้วเราก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงในการแต่งตัวอาบน้ำ เอ้ย ไม่สิ แปรงฟันล้างหน้าเฉยๆ แล้วก็แต่งหน้าโอเค
พยายามปัดมาสคาร่าแล้วเราก็อ่า
สาเหตุที่ทำให้เราต้องมาขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงนั้น ก็คือ เราว่าหลายๆคนก็คงพอจะเดาออกแหละ มันเป็นเพราะว่าอีกไม่นานสถานีรถไฟหัวลำโพงแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นความทรงจำตลอดไป จากที่เราคิดว่ารถไฟไทยมักจะมาพร้อมกับคำว่าเลท แต่ไม่เลยครั้งนี้ เออ รถไฟก็คือมารอแล้วก็ออกก่อนเวลาตั้ง หนึ่งนาทีนะคะ คือข้างทางแบบ วิวข้างทางโอเคมากดี แต่ตอนนี้เห็นป้าทุกคน คือต้นไม้อะมันแบบพุ่งเข้ามาในรถไฟคือแบบมันติดติดกับด้านนอกมากจนเกิน ทุกคนคือมันเริ่มจะเห็นทะเลแล้วไม่มันคือสองปะณเวลานี้เรากำลังจะถึง พัทยาแล้วนะคะทุกคน เพิ่งเชียร์ เพื่อนอะมารับเราอยู่
ฉันก็ไป
ใช่แล้วแบบพ่อแม่เพื่อนใจดีมากอ้ายฉันเกรงใจมาก คือแบบ
ฉันทำท่านี้แล้วฟ้าเห็นตรงนี้
นั่นแหละทุกคนถ้าสมมุติว่า
ถ้าสมมติว่าฟ้าดูอยู่หรือว่าพ่อแม่ฟ้าดู
กล่าวขอบพระคุณค่ะ
เป็นอย่างยิ่งที่เราให้อยู่คอนโดและเราจะประหยัดค่าที่พักไป สรุปเสียงดังข้างห้องทักมาด่าอะไรนี่ ไม่อยากไม่หนาว
ณขณะนี้นะคะ เราก็กำลังเรียกแกร็บแล้ว เพื่อนกำลังเรียกแกร็บเราก็
นะคะ
กำลังจะไปทานข้าวที่เทอร์มินอล
twenty
วัน
four
เอาเหรอ
เราเล่น
ประตูหนึ่งเหรอ คนนี้ก็คือแต่งตัวแบบเซเลบมาก
โอ้ตาย
เราได้ทำการเปลี่ยนจาก นั่งแกร็บมาเดินหาอะไรกิน
เพราะว่าแกแพงมากทุกคน
แกร็บแพงมากแบบใกล้ๆแล้วแบบราคาแรง แรงกว่าที่เราแบบขึ้นปกติ
ใช่
แดดแรงสุดๆไปเลยจ้า
ก็บอกแล้วก็บอก แรงมากไม่ไหวแล้ว ร้อนอ่ะ
ไม่ได้ทากันแดดด้วย
ร้อนไม่ไหวอะตอนเนี้ย
สรุปเราก็ได้มานั่งแท็ก เอ้ยไม่ใช่แท็ก ได้มานั่งรถสองแถวนะคะ ยี่สิบบาทไปเทอร์มินอล เพราะว่าแบบเขาผ่านพอดีแล้วก็จอดเรา
แล้วก็บีบแต่
ก็เลยถาม
ใช่
โอเค สรุปก็คือได้ไป
เฮ้ยดูดูดูแพง
คือ private มากคนสามคนนะคะ อยู่บนรถคันนี้ งง
กิน
อืม อืมโอเค โอเคค่ะ
อ๋อโอเค
อยากไปอยู่กรุงเทพไปเนี่ยน่าจะฟุ่มเฟือยหน้าดู
เอ้า เข้าไม่ได้หรอ กันใช้ประตูถัดไป
อีดอก ร้อนคออ่ะ
แดดแรงมากแต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้น
ตอนแรกว่าปารีสตอนนี้ถึงลอนดอน
I'll be satisfied long as you are my bride. Just give me true love and understanding. True love and understanding.
สาวตัวนั้นก่อนได้นะคะจะกลับมาแล้ว
ทุกคนคือเราจะมาลองชิมสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือน้ำมะม่วงบวกกล้วยปั่น คือแบบไม่เคยไม่เคยคิดมาก่อน
เออไม่เคยคิดเหมือนกัน
แต่เขาอะขึ้นเมนูไว้
งงนะ
เขาขึ้นเมนูไว้เราก็เลยสั่ง เพราะว่าอยากลองอะไรแปลกๆที่ไม่เคยกิน
อืมเป็นไง
โอเค เหมือนกิน มะม่วงกลมกล่อมมาก แบบไม่เน้นน้ำแข็งอะแบบดู healthy นิดนึง มั้งเขาใส่แต่ผลไม้ปั่นไหม
รู้สึกว่าเป็นแปลกๆอ่ะ
หลังจากที่เราถ่าย TikTok เสร็จนะคะฝนก็จะตกโอ้พายุเข้าไม่ใช่ ลมแรงมากดูจากหัวได้นะคะ ทุกคนฝนตกแล้ว ชื่ออะไรวะคอนโดชื่ออะไรสักอย่างที่ข้างคอนโดชื่ออะไรใจน่าโอเคทุกคนฝนตกแล้วนะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะกลับคอนโดได้ไหมอย่างปลอดภัย
โอ้หลังไม้มันคอนโดไอ้อ๋อ
ฉันเหมือนเคยเห็นฝันเห็นฝันเชี่ยเหมือนในฝันฉันเป๊ะ
เดจาวูฝัน
เชี่ยไปก่อน
แม่เลิกมา
ยอด เอาเด็กมาใส่โชว์เลยเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังหลงอยู่สักที่
โรงแรมไงอะไรเนี่ยมันคือ
เชียร์ผ้าอะไรผ้าอะไรเอาผ้าอะไรมา
ให้ทุกคนดูนะหนึ่งสอง
ว้าวสุดยอดไปเลยซางหายไปไหนอะ
งง งง คนคืออากาศดีมากใดๆ ใดๆ ใดๆอยากกินกุ้งอยากกินกุ้งไหม
พบกันไหม
But you still be my star, baby, 'cause in the dark you can't see shiny cars. That's when you need me there. With you I'll always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm sticking out till the end.
คนคือแบบอากาศดีมาก
Know that we
ไม่ถอดเถอะเขาก็ถอด
เราต้องคุยไหมเราถ่ายคลิปเราต้องคุยไหม
ฉันว่ากล้องฉันสวยมาก เอาดี
เออเอ้ยเชี่ย
กล้องกีตาร์คือสวยมาก เออ
มันดีตอนกลางคืน
เออใช่ ใช่
ดีตอนกลางคืนเออ เออ ใช่ดีตอนคืนของฉันดีตอนกลางวันแล้วกันแต่นั่นแหละ
เอาเลยมาเอาเลยมา
คนตรงนี้เป็น เออ บริเวณใกล้ร้านอาหาร ที่เรามาทานนะคะเพื่ออากาศดีสุดๆ ดีแบบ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 ดี แล้วก็แบบทางนู้นก็คือพัทยา แกกล้องฉันก็สวยเหมือนกัน
สวย Good morning สวีดัส
เอายางเอายางเอายางเมื่อไหร่จะเอาเนาะ
นี่เลิศ
มันร้องว่าอะไรวะ
ก้าวเดิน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 
เอ้า
ไหน
เอ้ายังไม่ สวัสดีค่ำคืนอันแสนสดใส จริงณเวลาตีห้า เรากำลัง จะ ตีห้าแล้วกำลังออกไปซื้ออะไรกิน
เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนชุดแล้วลงมาถ่ายแบบนี้
ล่าสุดล่าสุดนะคะ โอ้ยสีแบบ รุ่มมาก โอ้ย เชื่อเซเว่นปิดด้วย
ใครนัดตีกันหลังเซเว่นปิดนะคะ เจอค่ะ
เออ แถวนี้อันตรายไหมคะตอน
ไม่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 อันตรายลูกไม่มีถ้ารอบนอกก็ไม่แน่ มันมีมันก็จะมีช่วงเป็นช่วงๆของเขานะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี ที่มงที่เมาเดินก็เข้ามาชิงไม่ค่อยมีหรอกลูกฉกชิงวิ่งราวนั่นก็มีปกติของของทั่วไปนั่นแหละ
ทำ คิว แอนด์ เอ จากการที่เราเข้าไปเมื่อกี้
มาไม่ คิว แอนด์ เอ ที่แบบที่อันนี้เลย
โอ้ถึงขั้นทาลิปแล้ว อันนี้คือร้านน้ำปั่นเมื่อกี้ฟ้าเราไปเจอเลยนะ
ก็คือมีพี่คนนึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ห้าสี่สามสองเริ่ม
เอาเธอเล่าเธอเล่า
ก็คือเมื่อกี้เราไปซื้อน้ำปั่นสองคนใช่ปะแล้วทีเนี้ยก็มีพี่คนนึงแบบพี่เสื้อดำอ่ะ
อืมน่ากลัวมาก
พี่แกแบบ น่ากลัวพี่แกสูบบุหรี่อะทีเนี้ยพี่แกก็แบบ
ใช่ เหมือนเมาด้วยนะ
เออ เหมือน เออ
นั่นแหละแล้วพอแบบ
นั่นแหละ
เหมือนเมา
พอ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 หยิบไอ้นี่อ่ะพี่แกก็แบบ
เออก็ เออ ลองลองชิมก่อน
ลองชิมก่อนได้ก็ได้นะเปรี้ยวหรือเปล่าอะไร
ก่อนก็ได้ เออ
อันนี้คือถามพวกเธอเหรอ
เออเติมได้ใช่
ใช่
เป็นยัง
ได้
อ๋อ
ไงอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
แล้ว
แล้วแบบฉันก็เอาค่ะค่ะอย่างเงี้ยแล้วแบบชิมเลยชิมเลยก็ไปแหย่เอ
แกก็แบบ เออ
เป็นพี่ผู้หญิงใช่ไหม
พี่พนักงานอีกคนผู้ชาย
ใช่ เป็นผู้ชาย
อ๋อ
เออแล้วก็บอกว่าเนี่ยให้คนนี้ชิมให้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอะไรกัน
เออนั่นแหละมันแบบ
ไม่คือประเด็นคือเอาจริงๆนะทุกคน
ให้กินแล้วนะทุกคน
คือเราอะออกไปข้างนอกเพื่อจะมาซื้อของกินแล้วเซเว่นมันปิดเพราะว่ามันเคอร์ฟิว
แต่อร่อยนะ
อืม
แต่ว่าทุกๆร้านที่แบบเออร้านแบบ
อ่าอะไร
บันเทิงอะเนาะมันก็เปิดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคือแบบด้วยความที่ตรงข้ามคอนโดอะมัน
อืมอืม หก
มันเป็นอันนั้นใช่ไหมล่ะ ตรงข้ามคอนโดมันเป็นแบบสถานบันเทิงอะไรเงี้ย แล้วพอออกมาแค่หน้าปากซอยมันก็รู้สึกว่าแบบ เก็ตปะมันเห็นแบบความความแบบ
เออใช่
คือเอาจริงๆอะที่คิดไว้อะคือแบบรู้สึกว่าตัวเองอะคือชอบแบบนั้นนะหมายถึงว่าอ่าแบบโตไปอาจจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
โอ้
สรุปไม่
<laughs> ไม่ไม่แต่คือแบบจริงๆแล้วคือแบบไปเห็นแล้วมันกลัวเก็ตปะ
เออใช่ใช่ใช่
มันมันกลัวแบบเห็นไหมคือแบบ
อืม
แรงอ่ะแรงไป
ขนาดเธอแบบสองคนยังกล้าไปแต่ฉันคือไม่กล้าเลยอะ
เออไม่กล้า
คือเอาจริงมันไม่มีอะไรหรอก
จริง
อืมใช่เราแค่รู้สึกว่ามันไม่มีอะไร
ถ้าเรา
แค่อยาก
แค่แค่ไปเดินเฉยๆก็ถ้าไม่ได้พูดอะไรไม่ได้
ดู
ๆเอ้าแล้วเรื่องลักเล็กขโมยน้อย
ทำอะไรก็ไม่มีอะไร
ไม่ฉันถามพี่ป้าค่ะ
ก็คือถาม
พี่ป้าขายลูกชิ้น
เออแล้วป้าก็
ถามว่าอะไรนะ
บอกว่าเออก็ไม่มีอะไร
เออป้าแกแบบไม่มีอะไร
แถวนี้มันก็แบบเออก็ปกติไม่มี
อ๋อ
ป้าแกแถมลูกชิ้นมาให้เราด้วยไหมหนึ่ง
อะไร ถ้าเรื่องไอ้วิ่งราวลักเล็กขโมยน้อยอะไรมันก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละอะไรป้าแก
เออเลิศ
อืม
ก็พูดอย่างนี้
อืม
มีทิชชู่กันไหม
เออมันไม่ได้มีที่ไหนเป็นพิเศษหรอกเนาะเอาจริงๆ
เออใช
แล้วก็ควรระวังทุกที่เหรอ
่ ไปล้างมือนะเธอ
เออใช่ไหม
เหมือนมีที่ล้างตัวอยู่เออ
โอ้ยเอาฉันรู้แล้วฉันทำไง กวักน้ำเหรอ ใช่
<laughs> ได้แต่มันเป็นคลอรีนเธอเออก็ได้แหละ
เออคอลีอาจจะสะอาดกว่า
ฝากวางไว้ตรงนั้น
คลอรีนสะอาดไป
ตัดก่อนไหม
เออขัด